NaKaMaChannel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับเรียกกันพากย์มั่วครั้งที่ 171 กันแล้วนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ เพราะว่าคู่หูนั้น ยังไม่มาครับ
Nakama.
เป็นบนครับจะเป็นการเจอกันระหว่างฟิลล่าแล้วก็แก๊งแพงครับผม jungle จะเป็น สินเฉาครับที่เจอกับทางเวโก้ครับผมเลนกลางจะเป็นไลท์ที่เจอกับทางอาลีครับผมเลนล่างครับเป็นทามเคนเซนนาครับที่เจอกับทางจินแล้วก็ทางเนาติลุสครับ เลนล่างนี่จะเป็น เป็นทามเคนลาซีเอสนะครับแล้วก็เป็นเซนนาที่ คอยเก็บวิญญาณครับเป็น combo ไม่ใช่ combo แต่เป็นคู่หูสุดเก่านะเดี๋ยวนี้ทามเคนก็เริ่ม ลงมาที่เลนล่างกันแล้วนะครับเพราะว่าปรับ สเกลมาทำให้อยู่ solo lane มากยากมากยิ่งขึ้นครับเลนบนครับดูเหมือนจะมีการติ๊กกันเกิดขึ้นครับมาครับป่าเจอป่าครับซินเฉากับทางวีโก้ครับตอนนี้เห็นกันแล้วครับยังมีบวกกันหรือเปล่าวีโก้เดินผ่านมา stun มาแล้วว่า riposte ตาต่อมาจังหวะนี้ฟิวร่าพยายามตีไปที่วีโก้แล้ว first blood ตกเป็นก่อนแล้ว knock up มาทาง GP ครับต้องเลือกที่จะแฟดออกไปครับเมื่อกี้นี้เป็นการ riposte สวยงามโคตรโคตรสำหรับทางฟิวร่าครับเมื่อกี้ก็คือเหมือน ติ๊กกันรู้นะว่าจะเอาเลนบนครับ ทั้งป่าของเลสแล้วก็ป่าของ blue team นะครับ โอ้โห เรียกว่าติ๊กกันฉับไวครับเมื่อกี้นี้ เลนกลางครับสินเฉามาหนึ่งครั้งครับตัวเองยังไม่เสียแฟดแต่อย่างใดครับแต่ว่าไลท์นั้นเลือด low เหลือเกินแล้วแฟดเข้าไปแล้วเอาเดชั่นครับ skill ชื่อแล้วนะผมจำไม่ได้แล้วนี่สินเฉาแปะ W โดนครับหรือว่า Sonic Wave แบบโยนหอกฮะ อย่างแม่นครับแล้วเก็บ kill ไปได้ครับไลท์ได้ assist ไปครับ เมื่อตะกี้นี้ ผมกำลังมองว่าอาลีทำไมเขาไม่ flash charm แต่เข้าใจนะเขา flash มา skill Q เพื่อให้ไลท์แฟดออกแล้วก็ตัวเองก็ charm อีกทีแบบมองไม่ทันว่า charm โดนหรือเปล่าครับ เป็นแฟดแรกแฟดไว้ครับเดือดๆกันเหลือเกินครับเพียง4นาทีเท่านั้นครับ2 kill ไปแล้วครับ เป็น blue team ที่เดินเกมนำไปก่อนครับด้วยสินเฉาครับ สินเฉา ชาวจีนครับที่ตัว เดินเกมต้นเกมดีๆครับแล้วดีครับแล้วเสียแฟดไปแล้วครับแล้วเอา stun โดนแบบนี้แล้ว charm โดนมาแม่นๆเรียบร้อยฮะ นิ่มๆไปครับวีโก้ครับได้ kill ไลท์ไปครับ โอ้ คือไลท์เขาเสียทาง teleport แล้วก็เสียทาง แฟลตไปแล้วนะครับก็เลยไม่มี skill ที่จะหนีนะครับ โดนลงโทษเลยครับ วีโก้ก็มาเอาคืนครับด้วยความที่ตัวเองนั้นไปเสีย double buff ด้านบนมาครับให้ฟิวล่านั่นเอง GP ก็จะ เศร้าๆหน่อยครับ แล้วเดินเข้ามา invade ในป่าครับสินเฉาเห็นอยู่2คนครับด้านล่างติ๊กเตือนแล้วครับตอนนี้ทามเคนโดนดึงมาก่อนไปก่อนครับแล้วโดน slow มาไม่มี skill หนีแบบนี้เซนน่าพยายามยิงอยู่ครับแล้วอาลีมาแล้วแต่ไงครับเลือกไปที่ทามเคนทามเคนกระโดดมาไม่รอดครับได้ kill ไป1คนสำหรับทางจินครับ เดินมา4ครับแต่ว่าไม่ได้ assist นะสำหรับทาง mid lane แล้วก็ทาง jungle ครับ ส่วนทามเคนก็ไม่ได้เสีย spell อะไรแต่อย่างใดครับมีแฟดอยู่ครับยังไม่เลือกที่จะลงมาครับยังไม่เลือกที่จะใช้ครับขออภัยแล้ว teleport ลงมาทันทีครับด้านล่างจะให้กลับหรือเปล่าดูเหมือนจะไม่ให้กลับครับ W ไปโดนทางจินโดนล็อกขามาแต่ว่าเซนน่าโดนชามาฮิลแล้วเรียบร้อยครับเวโก้แฟดเข้ามา WQ หายไปครับ ได้ทางเซนน่ามาครับติ๊กถอยหรือเปล่าแต่ไลท์ครับยังคงไม่จบครับมีวอร์ดจากทางด้านข้างครับแต่ว่า red team เห็นนะครับจบหรือเปล่าจบครับแล้วจบครับ warp สีทองกันเท่ๆกลับบ้านกันอย่างฟินๆครับ เมื่อกี้นี้เหมือนเป็นการอยากได้อีกหนึ่งตัวนะสำหรับทาง blue team ครับก็เลยให้เซนน่าเนี่ย เข้าไปแหลมสักนิดนึงครับแต่ว่าตัวเองนั้นโดน charm อยู่ในพุ่มครับ ไม่มีวอร์ดเลยแม้แต่น้อยครับตัวเองโดน charm โดนลงโทษแล้วเรียบร้อยครับล่วงครับแม่ก็เลยไม่เลือกที่จะเสียแฟดนะทางเซนน่าครับก็รู้สึกว่าโดน charm มาเลียก็อ่ะปล่อยเลยแล้วกันเพราะว่ามันไงเพื่อนก็น่าจะช่วยไม่ทันครับ โอ้มัน ดูเดือดเสียเหลือเกินครับเฮ้ยผมเพิ่งเห็นหน้าต่าง ด้านบนครับเห็นไหมด้านบนมันมีหน้าต่างเพิ่มแล้วนะครับก็คือได้ป้อมไปเท่าไหร่ได้ลิฟต์กี่ตัวได้มังกรกี่ตัวอุ้ย นี่มันหน้าต่างภาคของ 2022 นะครับ โอ้ เราไม่ได้ภาคกันมายาวนานเหลือเกินตั้งแต่เปิดซีซั่นนะฮะ ด้านล่างครับ เซียสต้องมาดูที่ทางเคนนะเปิดยากเซนนิดนึงครับสำหรับทางเคนกับทางเซนน่าครับอาจจะต้องฟาร์มไปเรื่อยๆรอเซนน่าสัก มีของชิ้นหนึ่งครับ ยังไม่มีการเดินเกม ก่อนเลเวล6แต่อย่างใดนะสำหรับทาง support ทั้งสองคนนะครับ ไม่ดิเซนน่าเดินไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเซนน่าต้อง อยู่กับไทม์เคนครับมีนาวเตลุสอาจจะเดินได้แต่ว่าไม่เลือกที่จะเดินครับ มารอซ้อนอีกแล้วครับทางเวโก้รอบนี้ขึ้นมาเป็นบิว มันเรียกว่าอะไรนะไอ้สีแดงอะครับ สีแดงที่ตีได้เลือดครับผมจำชื่อไม่ได้นี่ครับมากันรัวครับติ๊งปิงปอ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 งเอาป่าเอาป่า สินเฉารู้ตัวดีครับเพราะว่าล่างโดนดันลึกกลางโดนลงโทษละตีบาสโคนกระเด้งมา4คนสินเฉาสมัยไปยังไงต่อแล้วแฟดตามแฟดหนีมาโดนดึงเด็ดลายไม่น่ารอดครับโอ้เดินเกมกันดูครับ red team ครับเพราะว่าด้านล่างนั้นดันติดหน้า turret ด้านบนด้านกลางก็ขออภัยกลางก็ติดหน้า turret เช่นกันครับแล้วไลท์เห็นจังหวะเมื่อกี้เลยไม่เลือกที่จะกลับบ้านครับเพราะว่า เห็นว่าทางสินเฉานั้น โดนลงโทษไม่ใช่โดนลงโทษครับโดนแกงแบงจาก4ตัวครับก็เลยโอเคดันติดป้อมเลยแล้วกันครับ โอ้โห นี่ครับการติ๊กนั้นสำคัญแค่ไหนครับ สำหรับใครหลายๆคนนั้นที่ไม่ได้กด rank กับเพื่อนหรือลง solo queue หรืออะไรครับติ๊กครับ เพื่อนคนอื่นจะได้รู้ว่าจะทำอะไรครับติ๊ก
빨강 팀이 드래곤 을 처치했습니다.
กำลังไป ถอยหลัง ระวังหายไปครับมีติ๊กให้เลือกถึง4อันครับไม่ใช่วันๆติ๊กแต่อะไรเอ่ยตอนเพื่อนตายนะครับขอบคุณครับ ด้านบนก็ GP ก็เหงาๆไปนะช่วงต้นเกมที่ฟิลล่าได้ double buff ไปครับทำให้ตัวเองต้อง ฟาร์มซ่อมครับ ไม่จบครับสินเฉาครับ เข้มๆตรงนี้ครับทาง red team ไม่รู้ด้วยครับเพราะสินเฉานั้นเปิดสแกนเข้ามาด้านในครับ ก็ได้ red buff คืนมานะครับแต่จริงเมื่อกี้สินเฉาก็ไม่ได้เสีย buff เสียอะไรครับด้านล่างครับบวกกันแล้วครับขออภัย ไม่มีใครเสียแฟดหรือแต่อย่างนั้นนี่ครับทำเค้นกระโดดยัดใส่เข้าไป3-1ก็ไม่หวั่นหรือเปล่าแล้วที่จะแฟดออกให้ครับจินเดลิฟูเลตมาโดนพยายามยิงต่อมีนัด4เข้ามามี Curtain Call หรือเปล่ามีแต่ยังคงไม่ได้ใช้ครับ mana พอหรือเปล่าตรงนั้นพอครับเปิดมาครับยิงนัดที่1ไปทำเค้นยืนแข็งแข็งยืนแข็งแข็งนัดสุดท้ายก็ยืนแข็งแข็ง ไม่ล้มครับอัดเข้าไป4นัดครับเพราะว่าจินยังไม่ได้ออกของเยอะแต่อย่างใดครับโอ้ขึ้นมาเป็น Kraken Slayer ครับสำหรับทางเวโก้ครับไม่ได้ขึ้นไอ้สีแดงๆครับชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยครับชื่อปื้มครับ ที่เขาไม่ค่อยออกกันแล้วที่มันโดน nerf ครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วนี่มาครับเดลิฟูเลตต่อครับแล้วนาติลุส warp อยู่ข้างในแล้วโดนเลียมาโดน W โดนลงโทษหรือเปล่าแบบนี้แล้วเด็ดลายมาแล้ว ultimate ยัดไทยครับเซน่าเรียบร้อยครับได้ kill ไปครับพยายามไล่เลียทางจินอยู่ครับตอนนี้แล้วจินเลือกที่จะแฟลชออกครับตรงกลางอีกหนึ่งครั้งครับบวกกันนัวถั่วเหลือเกินครับเวโก้มาเก็บ kill ทางไลท์ได้อีกหนึ่งครั้งครับเพราะไลท์ไม่มีแฟลชครับดูจากข้างๆแล้วกระโดดซัดเข้ามาครับติด stun มาพยายามตีทางสีขาวเจ็บเหลือเกินและหายครับเพราะว่า Kraken Slayer ครับ โอ้โหแรงครับเมื่อกี้นี้ มันเป็น build ที่แรงแบบแรงมากเลยครับคาเคนสำหรับทางเวโก้ครับแต่ว่าเช่นกันครับตัวเองก็บางซะเหลือเกินครับเก่ง fight แบบ 2-3 2-2 มากครับ 5-5 อาจจะเล่นยากสักนิดนึงครับ แต่ดักจับคือยกนิ้วโป้งครับและเลเวลฉีกไปเลเวล8นะทางวีโก้ครับแม้ว่าต้นเกมตัวเองจะเสียให้สินเฉาก็ตามครับ ไอ้แดงๆผมชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้อ๋อผมนึกออกแล้วชิวโบชิวโบตอนแรกผมนึกว่าทางเวโก้เนี่ยเขาจะออกชิวโบ เพราะว่ามันจะมีอยู่2 build ที่เราเห็นกันใช่ไหมมีชิวโบกับทาง ดีวายซเลอร์แต่นี้ก็คือเลือกมาเป็น Kraken Slayer ครับ ออกมาล่าปลาดุกครับ ปลาดุกกับไลท์นะครับเพราะว่า late game ปลาดุกกับไลท์คือจะถึกจัดๆครับ สองตัวนี้อาจจะตีไม่เข้าครับเลยต้องเอา คาเคนมาล่าครับแล้วในป่าครับตรงกลางครับขออภัยแล้วโดนเด็ดลายไปตอนนี้สินเฉาไม่น่ารอดเลยหรือเปล่าครับไลท์พยายามมาช่วยแต่ว่าไม่ได้ครับนอติลุสครับเขาเริ่มเดินเกมนะครับตรงนี้ตอนนี้ด้านล่างเหมือนจะมาอีกหนึ่งครั้งหรือเปล่าครับลากทางเวโก้มาด้วยครับแต่เวโก้เหมือนจะไม่สนใจครับจะไปเอาทางไลท์ครับพอรู้ว่าไลท์ไม่มีแฟดครับจะเอากลางครับติ๊กกันปงปังปงปังปงปิงอะไรก็ไม่รู้ครับมีพิวร่ามาเหมือนกันครับทางด้านบนครับเป็น2-2อยู่ครับแล้วปล่อยลิฟเพลตอนดีครับทางเวโก้แต่ว่าโดนล็อกไปก่อนตอนนี้เจ็บหนักแล้วฟิลล่ามาเลือกที่จะแฟดออกแล้วแฟดตามตีครั้งที่1ครับ4ทิศหรือเปล่าไม่ต้อง4ทิศแล้วนี่ครับติดมาครับได้ kill ทางเวโก้ไปครับลงโทษการที่ตัวเองมาปล่อย Rift Herald ที่ลึกเกินไปครับแต่ก็แลกไปกับเลนบนที่ GP ก็ได้เพจฟรีๆอิ่มๆไปครับ ได้อย่างเสียอย่างครับเงินเท่ากันเป๊ะๆครับเมื่อกี้นี้ตอนนี้โอ้นี่ครับ 20.1 กับ 20.1 ครับด้านบน โอ้ดูเดือดกันเหลือเกินครับ คิวมัน4-7ครับ สินเฉาตอนนี้ดูจืดจางครับโดนเวโก้คาเคนครับแล้วเจอครับแต่ว่าติดวอร์ดครับแล้วมาถึง3ครับแต่อาจจะต้องปล่อยหรือเปล่าครับเหมือนจะไม่จบและแอบในพุ่มครับจังหวะนี้ GP น่าจะต้องยิงเช็คถังเข้ามาข้างในครับแล้วเห็นแล้วด้วยครับว่าทางสินเฉาอยู่ครับเวโก้ก็มาจากทางด้านหลังแต่ไลท์ครับ ไลท์กลับจริงกลับปลอมครับกลับจริงครับแล้วยังเหลือสินเฉาอยู่ตรงนี้ยังไงต่อครับแล้วมี double buff จากทางฟิลล่าสินเฉาบอกยังไงเพื่อนขอหน่อยแล้วปัดเคอร์เซนการ์ดมาพยายามตีอยู่มี ultimate มาจากทาง GB พยายามยิงไล่ติด slow จากทาง ultimate ของ GP แล้วกระโดดสับเข้าไปเลือกที่จะกระโดดออกแล้วไงฟิลล่าก็ต้องกระโดดไปกระโดดมา W มาก็ไม่โดนแล้วติด slow อย่าตึงนืดดูครับตอนนี้น่าจะหนีลิปโพสมาแล้วลันช์ขึ้นไปด้านบนอย่างสวยงามครับแล้วแฟดตามหลังเจงพีขอตีหน่อยขอยิงหน่อยเรียบร้อย GP ได้ buff คืนครับด้านบนครับเวโก้ไปไล่ทางสินเฉาครับตอนนี้ 1-1 กันเรียบร้อยเก็บไปได้แล้วนี่ครับ GP ครับวิ่งผ่าป้อมกันไปเลยครับ โอ้ไหลครับกลับจริงกลับปลอมไม่รู้เหมือนจะไม่ได้คุยกันกลับจริงๆนะเธอ เพื่อนก็ สินเฉาก็ดื้อรั้นครับไม่ยอมกลับเช่นกันครับอยากจะอินเวดครับโดนลงโทษไปอีกครับ ไหลยาวๆหรือเปล่าเวโก้ตัวนี้ครับ เลนล่างครับ teleport มาจากทางไทม์เคนครับไทม์เคนได้ mythic มาแล้วครับอย่าง ฟอสไฟกันเลยครับแล้วนี่เลียไปติดฮิวบดึงขึ้นมาพยายามยิงไล่เลียอยู่ครับเอาต้นแขกเรียบร้อยเก็บ kill ได้ทางเซน่าครับไล่ยิงอยู่ตัวนี้เจ็บหนักเหลือเกินครับเซน่ามีตำหนิหรือเปล่าครับไม่มีครับไม่ได้ยิงยัดใส่ทางราตารุเสียแฟดไปเหมือนกันครับเมื่อกี้นี้ครับ slow เหลือเกินครับเซน่าด้วย skill Q ของเธอครับ บวกกันไม่พักครับ13นาที5-9 kill ครับการเงินยังคงเท่ากันอยู่ครับตอนนี้เงิน red team ตอนนี้ไปกองอยู่ที่ jungle คนเดียวครับ 7-2 ครับ ส่วน blue team เนี่ยเงินกระจายเฉลี่ยกันครับ เวโก้อาจจะต้องปล่อย kill ให้เพื่อนหรือเปล่าแต่ว่าบิวนี้มันช่างแรงเหลือเกินครับเพราะว่า skill Q ของเวโก้มันสามารถติด Kraken Slayer ได้นั่นเองนะ มาครับมาช่วยสอนจากทางด้านหลังครับสำหรับทางเวโก้ครับ หัวจินครับโดน W เซนน่าไปครับเวโก้ครับน่าจะต้องมารับ wave เฉยๆครับด้านหลังสินเฉาก็มาเหมือนกันครับเลเวลตามเวโก้ถึง2เลเวลครับเดลี่ฟูเลชมาโดนครับดึงเด็ดลายมาหารูไม่สินเฉาเราอยู่ทางด้านหลังสินเฉาเลือกที่จะพุ่งเข้าไปใส่ซับเพราะซับมันไม่มีแฟดครับแล้วจิ้มไปเรียบร้อยเก็บ kill ไม่ได้ทางเซนน่าครับ แล้วติ๊กกันเอาทีละตัวครับตัวไหนไม่มีแฟดชัวร์ๆก็ตัวนั้นก่อนครับแล้วติ๊กกันติ๊กถอยติ๊กไปติ๊กมาติ๊กถอยจะเข้าหรือจะยังไงยังไงแล้วกระโดดเข้ามาครับสำหรับทางทำเคนครับแต่ว่าตัวเองแทงป้อมอยู่แล้วยังคงแฟดออกมารอดหรือเปล่าเก็บทางเวโก้ไปได้แต่อาลีครับใช้ Spirit Rush เก็บ kill ไปได้หรือเปล่าครับได้ไป2ตัวและเก็บไป3อิ่มอิ่มครับส่วนด้านบนก็ไหลกับทาง ฟิโอล่าครับไปเก็บทางแก๊งแทงครับ โอ้ บวกกันรัวๆครับเมื่อกี้ถ้าใครมองทันนะไอ้ตรงติ๊กตรงนี้คือแบบวุ่นวายมากครับ แบบน่าจะติ๊กกำลังไปแบบเอาติ๊กติ๊กติ๊กบวกบวก ติ๊กกันรัวๆ มันช่วยมากนะสำหรับระบบติ๊กเนี่ยเวลาถ้าคุณเล่น rank หรือแบบ เวลาคุณกดโซโล่เงี้ยผมบอกเลยว่าการติ๊กเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ
빨강 팀의 포 탑 이 파 괴되었습니다.
คือเราไม่สามารถ เดาอ่านใจเพื่อนร่วมทีมได้ว่าจะเข้าหรือจะถอยถ้าเขาติ๊กเข้าเราก็ต้องเข้ากับเขาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังเดือดฮะ การเงินยังไม่ห่างครับ27 28 29ห่างกันประมาณแค่ 2,000 เท่านั้นเองจินได้มาเป็นเกลฟอสนะครับส่วนเซนน่าก็ขึ้นคาเคนมาเหมือนกันครับ มังกรตัวที่2ของเกมครับ ยังคงตกเป็นของ red team ครับ
빨 강 팀이 드래곤을 처치했습니다.
แล้วก็ map นี้ครับเป็นมังกร Hextech ครับมี Hextech Gate ด้วยครับ มาครับผมชอบมังกรนี้ที่สุดแล้วนะ สำหรับ map อันใหม่ครับอ๋อไม่ตอนนี้มันมีแค่มังกรนี้แล้วมาที่เป็นอันใหม่โทษทีเคมเทคโดนออกไปแล้ว คือผมชอบประตูตรงเนี้ยมันฟาร์มเร็วเดี๋ยวเวลาเรา warp กลับบ้าน แล้วก็ warp มานี่ เด็ดไลน์ครับโดนทางทำเคนแต่ ultimate ใส่ทางเซนน่าเซนน่ากระโดดดึงเข้ามาแล้วเวโก้แฟดเข้ามาแต่ว่าไม่โดนเซนน่าเพราะเซนน่าแฟดเหมือนกันทำเคนโดนลุมทิ้งอยู่ตรงนั้นครับได้ดิฟูเลชมาไม่โดนเหมือนกันนะทางเซนทางจินครับ มาถึง4คนครับหลังที่ red team ไม่ใช่4ครับมาถึง5ครับโอ้ my god ตายเถอะครับ
파랑 팀의 포 탑이 파 괴되었
rotate มากันอย่างดีครับทาง red team ครับ rotate มา5ครับในขณะที่ blue นั้นไม่มีใครมาเลยครับ
빨강 팀의 포탑이 파 괴되 었
มีแค่ 2 เท่านั้นครับและเสีย2 turret ทันทีครับ เหมือนจะปิดหลังหรือเปล่าครับ blue team ครับ
파 랑 팀의 포탑이 파괴되었습 니다.
นำทีมมาโดยสินเฉาครับ เดินยึกยึกยักยักกระโดดเข้ามาเคอร์เซนการ์ดเข้ามาแต่ว่าตัวเองโดนลุมอยู่แบบนี้ไลท์บอก What are you doing bro แล้วไปครับ เหมือนเป็นการติ๊กที่ไม่เป็นผลทางสินเฉาชาวจีนคนนี้ครับ เพราะว่า GP ลงมาซ้อนอีกครับ โอ้ คือใจสินเฉาคือจะเอาครับส่วนไลท์ก็แบบ ไอ้มันรอสองคนนี้เกิดได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยไม่เลือกที่จะเข้าครับ แล้วมายึกยักอยู่หน้าเวโก้ครับไม่อยากให้ red team ได้ Rift Herald ตัวที่2ไปครับ เหมือนจะต้องให้ทามเคนกับเซนน่ามาช่วยหรือเปล่าครับตอนนี้ ไลท์กับเวโก้กำลังตีกันอยู่นะครับไลท์บอกมาเหอะขอร้องขอร้องเสียไม่ได้แล้ว Rift ตัวนี้ ตีครับโอเคครับได้ Rift ไปสำหรับทาง blue team ครับ แลกกันไปครับ Rift คนละตัวครับด้านบนมันบอก Rift ด้วยนะครับเห็นปะ ตัวเลข1นะครับก็คือ blue team ได้1นะครับ red ได้1ครับ โอ้การพาก 2022ฮะ เพิ่มเติมคือลิ้นพันเหมือนเดิมขอบคุณครับ เวโก้ได้มาเป็นเดทแดนแล้วนะครับอู้ดูเซน่ายิงกระโดดดึงเข้ามาทำเคนบอกสนหรือเปล่า3-1 4-1 ฉันก็ไม่สนแล้วสินเฉาโดนมาจากทางหลังแต่ว่าโดนรูดไปกับตาเซน่าครับ GP ยิงถังมาโซนออกยังไม่มีใครตาย GP ยิง GP บอกแฟดยิงแม่งเลยละกันเรียบร้อยครับไม่ยอมกลับเดี๋ยวแล้วก็สินเฉาไปนู่นเลยครับไล่จินไปนู่นครับจะเอาขอหน่อยแล้วตัวเองรอดหรือเปล่าน่าจะรอดอยู่ด้านล่างมาดูด้านขวาด้านซ้ายกันดีกว่าครับไม่รอดครับโดน Obstruction นะครับชื่อ skill แล้วนะครับที่ทิปทีปล่อยได้ลูกนะครับ Of Destruction อะไรสักอย่างนะครับ แล้วติ๊กถอยหลังรัวๆสำหรับทางเลนบนครับยังไงไหลบอกไปแล้วเจอการพ่อหนุ่ม ไลท์ก็คือเป็นอ่ะ อ๋อมงแล้วใช่ไหม
빨강 팀 의 포탑이 파괴되 었습니다.
เมื่ อกี้มงนะครับ มงแล้วยัง เขากดผิดเปล่า เมื่อกี้เขาต้องเลียมวอลไปตรงนี้หรือเปล่าครับแล้วก็เอาตัวเองเดินออกหรือเปล่าหรือไง ไม่เป็นไรครับ ก็มาจะคิดเยอะไป เมื่อกี้ภาพในหัวผมคือให้เลียมวอลไปตรงนี้ แล้วก็ให้ลิฟต์ไปหม่งอีกทีหนึ่งแล้วตัวเองก็เดินออก วีโก้ครับ2ชิ้นอิ่มๆครับตอนนี้ เลเวลนำสินเฉา1เลเวลถ้วนครับ มาเดินเข้ามาในป่าครับได้ red buff ฟรีไปครับ ทางเซนน่ากับไม่ใช่สิทาง blue team นี่ตอนนี้ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ red team เขาเติมกันไวอะครับ blue ยังเติมไม่ไวเท่า red นะคนนี่ไงเติมไม่ไวโดนไปก่อนแล้วอมเพื่อนหนีไปก่อน GP Ultimate ลงมาเซนน่าพยายามยิงเวโก้เวโก้หนีออกมาครับฟิวล่าครับ teleport มาเล่นกับทีมแล้วนะตอนนี้ครับแล้วไล่ไปทางวีโก้แต่ฟิวล่าอยู่ทางด้านบนครับตีอยู่คนเดียวค้ำไว้4ตัว5ตัวครับแล้วได้วีโก้ไปก่อนฟิวล่ายังคงไม่ตายยังคงถึกอยู่ยังคงค้ำอยู่ยังคงไม่ตายครับค้ำไปถึง4ตัวแล้วทางฟิวล่าครับแล้วไล่มาต่อครับ damage ขอไปอีกหนึ่งได้เราจะลุดไปครับ oh my god ครับนี่ฟิวล่าหรือแทงแล้วไลท์แฟดเข้ามา overload ลูมิซันบลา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 โดนชามาทำเค้นเดินกดไล่เลียมี W หรือเปล่าตอนนี้ติด cooldown อยู่หรือเปล่าครับอีก10วินาทีครับน่าจะไล่ไม่ทันหรือเปล่าแต่ไล่ต่อครับยังคงไม่หยุดครับแต่เลียไม่ถึงสินเฉาก็จะมาจากทางด้านซ้ายครับแผนบข้างมาครับน่าจะต้องถอยแต่เพียงเท่านี้ครับ โอ้ยฟิวล่าเมื่อกี้นี้ครับ นี่ครับมุมนี้เลย ยื้อไป4คนแล้วตัวเองไม่ตายครับ oh my god อ๋อเขาได้2ชิ้นแล้วครับได้มาเป็นเลวานัสไฮด้านะใช่ไหม ถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็คือจำผิดขอบคุณครับ ก็คือยื้อจัดๆครับเพราะว่าทาง red team ยังไม่มีใครออกตัดฮิวนะ ใช่ครับยังไม่มีใครออกตัดฮิวครับโอ้โห อย่างยื้อครับ คือจน blue team ได้วีโก้แล้วก็ไปเติมเพื่อนนะครับ โอ้เล่นดีจัดครับฟิลล่า หนีฟาร์มมานานครับ ขอสวยๆทีหนึ่งฮะ มังกรตัวที่3กำลังจะเกิดครับ teleport มาทันทีสำหรับทางอาลีครับ แต่ว่าดูเหมือน blue team จะไม่เลือกมังกรครับเลือกบารอนครับ มาครับให้2คนไปล่อเท้าอยู่ตรงนี้ครับเวโก้แฟดเขายัดใส่เซนน่าและเซนน่าไม่น่ารอดหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับแต่ว่าทำเค้นกำลังลากตีนไปหาเพื่อนครับทันหรือเปล่าครับจังหวะนี้ 2,500 4,000 1,500 1,900 เรียบร้อยสินเฉาได้แล้วเลียม warp ออกไป3คน oh my god อะไรกันครับนี่ แล้ว warp ยัดตรงนี้เพราะรู้ว่าไม่มีวอร์ดยังไงต่อที่เหลือจะเอามังกรไหมแล้วเหมือนจะดัก GP 1คนขอได้ไหมจิ้มไปพุ่งเข้าไปใส่ GP ตอนนี้อาลีไม่ใช่อาลีครับขออภัยทางฟิลล่าครับแดนเข้าไปเปิด ultimate แล้วได้ครับฮิวบึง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 ขึ้นมาครับตรงกลางก็ดันกันอยู่ครับติ๊กกันรัวๆครับนี่แบบดูกันเอาเองครับช่วยเหลือกำลังไปอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ อะไรกันนี่แล้วได้ Baron แล้ว Realm Warp แบบสวยๆเพราะไม่มีCC มาหยุดไลท์ครับ CC มีอยู่แค่แล้วไลท์กระโดดดึงขึ้นมาโดนอุ้ย จีนเกลฟอร์สหนีออกไปก่อนครับ มังกรตัวที่3ก็ยังคงเป็นของ red team เช่นเคยครับ
빨 간 팀이 드래고 곤을 처치했습니다.
ได้ไปฮะ มังกรตัวสุดท้ายครับทาง blue team ไม่น่าจะปล่อยแล้วหรือเปล่าครับต้องมา contest กันสักหน่อยครับ
빨간 팀의 포 탑이 파괴되었습 니다.
อัปเดต item เพิ่มเติมครับไลท์โอ้ไลท์ไม่ได้เล่นมาเป็นแท้งครับเล่นมาเป็น damage ธรรมดาครับ ปกติน้ำตาเนี่ยเขาจะไม่ออกมาเป็น Seraph Embrace นะครับเขาจะออกมาเป็นทาง ของแท้งอะครับผมจำชื่อไม่ได้อะเสื้อสีฟ้าเอาละอาลีครับสปิริตลัดมาแล้วโดนล็อกขาแบบนี้ต้องอมหนีครับวิ่งเร็วเหลือเกินครับทำเค้น ปรับมาครับกลับมาอมแล้ววิ่งเร็วแล้วครับทำเค้น ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่า ultimate มันเป็น ultimate นะเมื่อก่อนเป็นแค่ W ฮะ ปกติน้ำตาของไลท์มันจะขึ้นเสื้อฟ้าๆผมจำชื่อไม่ได้ครับขออภัยนั่นแหละมันทำให้ไลท์ถึกครับแต่นี้ไม่ครับขอแรงๆครับ เดี๋ยวซินเฉาจะถึกเองเนี่ยเหรอ ซินเฉา patch นี้ก็โดน nerf ultimate มานะครับหายไปวิหนึ่งครับส่งผลเล็กน้อยครับ เอ้ยแล้วเอ้ยผมเพิ่งเห็นเอ้ยอะไรวะเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย อ่ะ Why you stop what โบแล้วล็อกขาโดนครับดีนะอาลีมีพิซิปิลิลัส คือจะกดแฟดหรือกด R หรืออะไรแล้วอุ้ยเซนน่ากับตายโดนซินเฉาเอ้ยแล้วไข่วะเนี่ยเอา ซินเฉา ชาวจีนไปแล้วแล้วเคยเทงคอมานัดหนึ่งโอเครอดหมดแล้วขวาดันอะไรไม่รู้แล้วครับตอนนี้ครับไม่รู้ว่าเป็นแผน blue team หรือยังไงครับมาครับแล้วเจออาลีอยู่ทางด้านหน้าอาลีมีสปิดแล้วสปิดแล้วยัดเข้ามาเรียบร้อยหายทันทีครับทามเคนพยายามเลียอยู่ไหลบอกกูไปแล้วเจอกันกูไปแล้วกูกด
빨 간 팀의 포 탑이 파괴되었
stopwatch เล่นแล้วกูไปแล้วแล้วเปิด Realm Warp หนีครับส่วนด้านบนครับฟิลล่าครับไปครับไถ turret ครับได้ inhibitor มา 1อันครับแล้วมาครับ4-1ครับหลบเข้าไปหลบให้หมดหลบไม่ทันและ
빨간 팀의 억제 기가
damage เยอะขนาดนี้จะยังไงจะได้ไปทั้งหนึ่งไหมเกือบได้ไปหนึ่งครับเกือบได้ทางเวโก้ไปอ่ะ โอ้ โห อาจจะเป็นแผนทั้งหมดก็คือได้ inhibitor มาอันล่างครับโอเคอยู่ครับแต่ผมไม่โอเคกับที่ไลท์กด stop กดซอนย่าตรงนี้ครับ เขาอาจจะกำลังกด tab อะครับกด tab แล้วก็เปลี่ยนเขาเรียกว่านะเปลี่ยน item อะ เปลี่ยน item เขาเรียกว่านะกำลังเลื่อน item กดใช้อะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่กด tab เสียขออภัย เวลาเหมือนแบบเรากำลังเลื่อน item วางแบบจากเลข1ไปเลข2อะไรเงี้ยอาจจะแบบ เหมือนกดอะแบบกดแล้วนิ้วหลุดจากเมาส์ก็ได้นะ ก็เลยกดซอนย่าเฉยครับ ด้านบนครับอาลีสปิริลัสจะ pop up แล้วนะครับมาแล้วครับสปิริลัส 3-1 ครับสปิริลัสมาครับล็อกขาโดนแบบนี้ไม่รอดทันทีครับและ teleport ลงมาสั่งเวยตัวเองหรือเปล่าสำหรับทางเคนครับลงมาแล้วเลียหนึ่งมาเหมือนกันครับฟิวล่าก็มาเหมือนกันครับ double teleport ครับลงมากันครับเป็น2-4ทางเคนบอกไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลย โอ้แล้วมี riposte กันยิงไปก่อนสวยๆครับ
날뛰고 있습
ไปเลยเพื่อนฉันอมมาส่ง อะไรกันครับนี่ แล้วใครมาน่ะ นี่เล่นอะไรกันครับวิ่งไล่จับอะครับ เจ้าก็ไปฟาร์มป่าฝั่งเขาครับป่าตัวเองไม่มีอะไรให้ฟาร์มแล้ว ไม่ได้อะไรไปไหม red team ได้ turret เลนบนครับ
파랑 팀의 포탑이 파괴 되었 습니다.
การเงิน blue team ยังนำอยู่นะครับคุณอาจจะดูแบบ blue team เล่นสเปซสปาแต่การเงินนำนะครับ ยังไงกันต่อครับ มันเหลือเกินแล้วเปิด curtain ไล่ทันทีครับเห็นเวลาเลือด low ครับมี ultimate มาจากทาง GP ครับซินเฉาครับอยู่ทางด้านข้างครับรอซ้อนเพื่อนหรือโดนซ้อนดูหรือโดนซ้อนเองก็ไม่รู้ครับไปก่อนครับสำหรับทางซินเฉาชาวจีนครับแล้วนี่ครับไปครับรถด่วนวู้ฮู้ อะไรกันวะเนี่ย แล้วกระโดดเข้ามาไปอุ้ยแทงโดนแบบนี้แล้วฟิลล่า riposte เร็วไปหรือเปล่าแล้วเปิด ultimate ไล่ตีทันทีต่างคนต่างไม่ไปดูเลือดใครตีแรงกว่าคนนั้นชนะแล้วแฟดเข้ามาครับ overload ดูมาสั้นบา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 และเรียบร้อยครับไลท์ครับ shutdown เวโยครับโอเวโก้ขึ้นมา back เป็น Black Cleaver ครับ แล้วมาอีกแล้วครับ กดเกตกันเอาเริ่มไม่มาครับเราเจอกัน ตกใจกันเล็กน้อย บาลอนกำลังจะเกิดแล้วนะครับอีกประมาณ40วินาทีครับ อาจจะวิ่งเล่นไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โหวิ่งเล่นกันมันเหลือเกินเกมนี้ อุ้ยแล้วแฟดครับ GP อาจจะกลัวโดนทั้งแลชของไทม์เคนช์ครับเพราะว่าถ้าโดนทั้งแลชปุ๊บก็จะโดน W ต่อนะ ก็ทำให้ตัวเองหนีไม่ได้ครับ โอ้เหนื่อยครับ หมายถึงผมในภาคเหนื่อยครับ บังบารอนครับใกล้เกิดแล้วครับถ้าตายนะตอนนี้ส่งผลมหาศาลครับ เกมนี้ผมไม่เห็นจินเลยวะ <laughs> นี่ไงอยากเห็นปะล่ะจินบอกอยากเห็นปะล่ะ ว่า damage หลักๆมาจากวีโก้แล้วก็การเดินเกมของอลีนะครับแล้วก็นอติลุสกับจินก็คือทำ damage ทางด้านหลังจริง GP ยิงไปนี่ไงอมก่อนอมละบ้วนบ้วนละเลียมวอฟอ่ะแล้วแปะอ้าวแล้วทิ้งเพื่อนอยู่ตรงนี้หรือไงแล้วซินเฉาไปแล้วผมมาดิซินเฉาเก็บไปได้หนึ่งครับแต่ว่าด้านหลังครับยังไงตอนนี้ลุม2ลุม3หรือ3ลุม2หรืออะไรก็ไม่รู้ด้านหลังก็ไล่เหมือนกันตรงกลางซินเฉายังคงไม่ตายครับแล้วนี่ครับเซนน่ามาช่วยแล้วนี่เนี่ยยิงอัดหน้าเขาให้ครับ
파 랑 팀이
แล้วเวโก้คือไปไล่ทางฟิวล่าแต่ไม่ได้ครับแล้วสปินรัดมาตรงนี้ครับ knock up มาเกือบตู้ knock up จากทางชื่ออะไรนะครับทามเคนครับอย่างสวยครับ blue team เอา red team แตกพ่ายหรือเปล่าครับไล่กันคนละจุดคนละ2จุดครับแล้ว W ขึ้นมาครับนี่ไงโดน knock up มาโดนไล่เลียครับฟิวล่าบอกมานี่มานี่ดีไปฟาร์มเอาเลือดมาแล้วเว้ยแล้วไปนู่นแล้วครับขอจบเกมครับ blue team โอ้ red team คือ ผมมองว่า จุดเปลี่ยนตรงข้างหน้าเมื่อกี้คือเวโก้ครับเวโก้ไม่ยอมอันนี้กดเล่นทำไมครับที่อีกฝ่ายกดยอมเหรอครับยังไงครับแล้วแฟดตีเลยครับน่าจะกดยอมแล้วหรือเปล่าครับพยายามไล่ตีเทเลตอยู่ครับแล้วไล่เอาตายต่อเลียแต่ฟิโอล่าบอกมานี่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 มึงทำอะไรทำเลยมึงทำอะไรทำเลย <laughs> และเรียบร้อยครับจบเกมครับเป็นชัยชนะของทาง blue team ครับ โอ้เนี่ยผมอยากให้ดู fight สุดท้ายครับ ผมมองว่า เวโก้ครับโฟกัสผิดไปหน่อยครับคือเขาเลือกจุดผิดไปหน่อยอย่างตอนนี้ได้ไหมที่เซนน่าแหลมใช่ปะ ก็โดน GP ลงโทษด้วย double ถังนะครับเกือบตายครับ ปังแล้วก็ทำเคนอมครับสวยอยู่ แล้วก็เลียมวอฟหนีถามว่าเลียมวอฟไปทำอะไรตีมังกรนั่นเองครับเนี่ยกระโดดลงมาตีมังกรแต่ในจังหวะที่กำลังตีมังกรครับนี่ครับสินเฉาเข้ามาตรงนี้ เนี่ยจริงผมมองว่าเวโก้เขาก็กลับมาได้นะ กลับมาช่วยเพื่อนอ่ะแต่ว่าจินหายไปก่อนเลย และ GP กับทาง นอติลุสครับฆ่าสินเฉาไม่ได้ครับแล้วเซนน่าก็คือมาช่วยสินเฉาครับในขณะที่ไลท์กับทามเค้งกำลังตีมังกรกันอยู่แล้วยิงครับยิงหายยิงล้มครับเนี่ยแล้วดูดิ
파 랑 팀이 드 래곤을 처치했습니다.
คือ เวโก้เขาไปไล่ไม่ได้ครับนั่นคือข้อเสียหลักๆแล้วนี่อีกอันหนึ่งอันนี้คืออาลิไม่รู้เหมือนกันว่าเข้ามาทำไมครับ ไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ยครับ น่าจะอยากได้สินเฉานะจังหวะนี้เนี่ยครับสปินแลดมา และดูตรงนี้ครับ knock up สวยๆครับโดน double knock up จากสินเฉาแล้วก็ทางไทม์เคนช์ครับ โอ้แล้วจบทันทีครับเรียกว่าเป็นการวิ่งเล่นของ blue team ทำให้ red team ปวดหัวนะครับ
빨강 팀의 포탑이 파괴 되었습 니다.
แล้วก็การกดซอนย่าเพื่ออะไรก็ไม่รู้สองช็อตสำหรับทางไลท์นะครับ แมตช์มันๆครับสำหรับทางลีกโคเรียครับไว้เจอกันใหม่กับรายการพากย์มั่วครับ สวัสดีครับ